นี้ก็จะมาทำน้ำกันนะครับ วันนี้ อันนี้ทำให้แม่หอย แกชอบกินลิ้นจี่
มีอะไรมั่งเนี่ย
แกชอบกินลิ้นจี่
เดี๋ยวเบิ่งในนี่ก่อน อันเพิ่มเติมไปจังต่างหาก อ้าย
กินจะเอาลิ้นจี่ผสมกับ กินจะกินแบบว่า กินสองอย่างดีกว่า ไม่รู้ เอาลิ้นจี่ผสมกับสตรอเบอรี่ครับ เอาลิ้นจี่ผสมสตรอเบอรี่ของกินเอง กินเอง ใครที่อยากมากินมาได้นะครับ โอ้ น้ำเชื่อมออก น้ำเชื่อมออกยากมาก
เดี๋ยวแม่กลับบ้านแล้วคุยกัน เอาไหนก่อน ของก็คือบ่เป็นร้านเนี่ย มาหาจากน้ำยาเนี่ย เอาแค่หมูสาม
ใส่น้ำเชื่อม
ฝรั่งติ
ใส่น้ำเชื่อมเสร็จแล้วก็จะ
เฮ็ดที่ได้ไว้สาม
ทำการผสมให้มันเข้ากัน ผสมให้มันเข้ากัน
อันแคบหมูสาม 10 บาท
ผสมให้เข้ากันปุ๊บ เราก็จะใส่น้ำแข็ง
เอาลวกเส้นเนี่ย ลวกเส้น กับยังอีก ข้าวผัดหนึ่งจาน โอ้ อันนี้ง่ายกว่า ลบออก 10 บาท เพราะอันนั้นมัน 40 เดี๋ยว ลบ 10 บาท เดี๋ยวอะไรไหม อันนี้มันลบ 10 บาทมันออก ได้ไหมยาย อ่ะ สามสี่ สามสี่ สี่กับน้ำเนาะ เออ อันนี้ยาย
แล้วก็ใส่โซดาครับ
ลวกสอง
อันนี้สองถ้วย โค้งน่ะสองตัว
เออ เออ ไม่ได้ อันนี้ดิ อันนี้ข้าวกล้อง ไปบ้านกล้องหนึ่ง 40 บาท
ขวดหนึ่งก็จะได้
ก็ยังอีก
ขวดหนึ่งประมาณ
อะไร
สอง เกือบสองแก้ว
210 ของเจ้า เออ แล้วยานจะจ่ายให้ ว่ามันหนี มันหนี 10 1 บาท
เข้าใจบ่เก่งแล้ว เข้าใจ
จ้า อันนี้จ้า ลูกชิ้น เออ ก็ทำก็ได้ อันนี้ข้าวผัดอะไรขาออก พอไม่เขียนว่ามี
แล้วนะครับ
อันที่สามเนี่ย ก็รีบออกมาหนึ่ง เพราะว่าไม่ขาดตัวนี้ออก ข้าวผัดตรงนั้นไง จ้ะ
อันนี้เป็น
อันนี้
สตรอเบอรี่ผสมลิ้นจี่ของเก่ง
ฮะ
ส่วนอันนี้เป็น
ตำสาม สรุปว่านี่ หนึ่ง สอง สามเนาะ แล้วก็มีสุกี้หนึ่งเนาะ
ชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ น้องมะลิ
น้องมะลิ
น้องมะลิกับน้องมะละ
โอ้ย น่ารักเนาะ
แม่น่ารักเนาะ จับได้ไหมอ่ะ
จับได้อยู่นะคะ
เออ
คิดถึงหมาเราเลย
น่ารัก ไป บ๊ายบาย
จ้า
ท่านเห็นวัยรุ่นแล้วบ่อยากเอาฮอดเงินข่อยนะ สั่งไปยังบ่ได้กิน
ก็ยังได้สเต็กอยู่
ให้สุดท้ายหมู่
เออ
จนว่าเขากินร้อยอย่างลูกชิ้นเก่งมาแต่หลังเขาเล่นเฮ็ดแพทย์แต่ข่อยเลย
เออ
ดากมันโตนอยู่ดอกยายเจ้านั่นน่ะ
เออ
ถ้าไปตลาดก็ไม่อยากไปหาหรอก
อยาก
เกิดเรื่องกันแล้วเรื่องนั้นเนี่ย
อยากกัน
ถ้ารถพังอ่ะ
กินยามใดก็ได้เด้อ
ของใหญ่อยู่ไหนมาซ่อนไปดู
คน คน เออ
เฮ็ดอาหารให้เขากินที่หลังเห็นว่าเขาผู้ให้ ท่านเด็กผู้บ่าวมาให้เขากินก่อน เลิศเลอะเฟอเฟอที่แบบกระจายข้าวอยู่นี่ล่ะ เห็นเด็กน้อยเราสอนเขา
โอ้ กะสะออนละ สิเป็นสะออนอิหยังผู้เฒ่า
เออ
แต่ว่าใครอยู่ใครกินอยู่
ภาษาเจ้าของยังคิดเอ็ดเหตุอยู่
นี่นะครับ
โอ้ย โอ้ย เมียหลาย